ขณะนี้ หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ติดตามข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ กันต่อทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม และช่องทางในการรับชมช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง เฟซบุ๊ก Live YouTube Live เข้าไปที่ข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม นะครับ มีกรณีของการอุ้มหนุ่มไรเดอร์เนี่ยมาฆ่าเผานั่งยางนะครับ เห็นบอกว่าเนี่ยแค้นที่อีกฝ่ายเนี่ยลักขโมยพระเครื่องทั้งหมด สาม องค์ โดยเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มี คนที่ไปแจ้งกับทางตำรวจสภ.โคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับว่าลูกชายเนี่ยหายตัวไป ก็คือแจ้งบอกว่านายชัชนกลูกชายซึ่งมีอาชีพเป็นไรเดอร์ได้หายไปไม่ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับคนที่ไปแจ้งเนี่ยเป็นพ่อชื่อว่านายสาชนบอกว่าลูกชายเนี่ยปกติหลังจากเลิกงานก็กลับเข้าบ้าน แต่ว่าตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยคือติดต่อไม่ได้เลยนะครับทีนี้ ผ่านไปเนี่ยเกือบเดือนแล้วคุณผู้ชมครับจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสามโมง ทางตำรวจสภ.โคกโพจังหวัดปัตตานีพร้อมกับชุดสืบสวน ได้ร่วมกันกับชุดสืบสวนของสภ.คลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาและก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูธรภาคเก้าได้มีการตรวจสอบร่องรอยการเผานั่งยางภายในป่ารกทึบอยู่ที่บ้านทุ่งลานหมู่เจ็ดตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเป็นศพของนายชัชนกรอดขาวอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดปัตตานีที่หายไปนะครับ โดยจุดที่เผานั่งยางเจ้าหน้าที่พบลักษณะศพมนุษย์ที่ถูกเผาด้วยยางรถยนต์จนไม่เกรียมแทบจะไม่เหลือโครงร่างและพบเศษชิ้นเนื้อฟันหัวเข็มขัดและลวดยางรถยนต์กองรวมกันอยู่เจ้าหน้าที่จึงเก็บเศษชิ้นเนื้อไปตรวจสอบเทียบเคียงกับญาติเพื่อยืนยันว่าเป็นนายชัชนกที่หายตัวไปหรือไม่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางญาติและครอบครัวช่วยกันตามหานะครับประกาศผ่านทางโซเชียลให้เพจดังเนี่ยช่วยแชร์ ทีนี้เนี่ยนะครับ คือหายไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นทางตำรวจได้รับแจ้งจากญาติก็มีการออกตามหาแล้วก็สืบทราบบอกว่าวันเกิดเหตุนายชัชนกได้ไปที่ร้านขายน้ำใบกระท่อมในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและจุดนั้นก็คือจุดสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไป ต่อมาทางตำรวจได้มีการสอบปากคำนางสาวทัชพรและนายนันทพงศ์ซึ่งเป็นลูกจ้างร้านขายน้ำใบกระท่อมทั้งสองให้การบอกว่านายชัชนกได้มาที่ร้านซึ่งปกติก็มาเป็นประจำแต่วันเกิดเหตุได้มีนายอเนกกับนายอดุลที่เป็นเจ้าของร้านขายน้ำใบกระท่อมและนายนันทพงศ์ช่วยกันจับนายชัชนกแล้วก็เอาเชือกสีขาวมาผูกข้อมือไพร่หลังและใช้เทปกาวสีดำปิดปากจากนั้นนายอเนกได้ชักปืนจี้เข้าที่บริเวณศีรษะและข่มขู่พาตัวขึ้นรถกระบะไปขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอยะหาจังหวัดยะลา โดยที่นางสาวทัชพรและนายนันทพงศ์ได้ขับรถกระบะอีกคันตามไป โดยนายอเนกได้พานายชัชนกไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในซอยตรงบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอยะหา เมื่อไปที่บ้านหลังนั้นนายอเนกกับนายอดุลได้นำตัวนายชัชนกลงจากรถพาเข้าบ้านแล้วก็ซักถามนะครับว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับกรณีพระของนายอเนกหายไปสามองค์หรือไม่ เพราะนายอเนกเนี่ยสงสัยว่านายชัชนกผู้ตายน่าจะเป็นคนขโมยไปนะครับระหว่างนั้นเขาก็ใช้ไม้ไผ่นะครับตีเข้าไปที่หัวไหล่ของนายชัชนก คือพยายามที่จะเค้นพยายามที่จะถามพยายามที่จะทรมานเพื่อให้ยอมคายความจริงออกมาหลังจากนั้นก็พากันขับรถเนี่ยย้อนกลับมาที่ร้านขายน้ำใบกระท่อมจุดเดิมและนำตัวนายชัชนกไปเปลี่ยนนะฮะก็คือไป เปลี่ยนจากกระบะอีกคันเป็นกระบะอีกคันหนึ่งโดยมีนายอเนกเป็นคนขับ และทีนี้ก็พามุ่งหน้าไปที่อำเภอหาดใหญ่ แล้วก็รับภายหลังว่าพาไปต่อเอามาในพื้นที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาจากนั้นนำตัวมาเผานั่งยางนะครับนี่นะครับทั้งสามคนครับโดนจับกุมดำเนินคดีในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมตามหมายจับของศาลปัตตานีซึ่งประกอบไปด้วยนายอเนกรัตนพันธ์อายุสามสิบแปดนายอดุลมีชาอายุสามสิบสามนายณัฐพงษ์จันทพัฒน์หรือนายเบียร์อายุสามสิบสามโดยทั้งสามรับสารภาพว่าได้อุ้มนายชัชนกมาฆ่าเผานั่งยางนะครับทางตำรวจได้ดำเนินคดีกับทั้งสามคนในสี่ข้อหาก็คือปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในครอบครองและพกพาไปในทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ ส่วน นี่นะครับสาเหตุที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการอุ้มฆ่านั้นเพราะว่าต้องรอผลจากการพิสูจน์ชิ้นเนื้อที่เจอก่อนนะครับว่า ชิ้นเนื้อที่พบนะในจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อของนายชัชนกถ้าหากว่าตรวจสอบพบตรงกันก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็อำพรางศพกันต่อไปนะครับนี่นะครับ